น้องนิกคุณนิกมาครับ สวัสดีครับ
ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินข้าวปากซอยร้านเดิมเมืองใหญ่วุ่นวายเหลือเกิน
สวัสดีครับ โช
อยากเดินริมป่าชายเขา
จัดกาแฟดำเลยใช่ไหมครับ ตามที่ใส่
กรุงเทพรถมันก็ติด อยากมีชีวิตเบาๆ
เดินทางมาวันศุกร์ก็นอนเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืน
ตื่นมาได้ทำกับข้าวจากผักที่เราปลูกเอง
สงสารไหมเมื่อคืนพี่ปาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปานนะครับคงเป็นเจ้าแรกๆที่มาซื้อที่เฟส 7A นี่
ถ้าถามว่าเจ้าแรกเลยหรือเปล่านั้นต้องบอกว่าคุณวุฒิสติกเกอร์
อ๋อ
คุณวุฒิสติกเกอร์เนี่ยเขามา วันเดียวกันกับผม
อื
เขามาทำสัญญา
ม
จองที่เฟส7เนี่ย
ครับ
วันเดียวกับที่ผมจะมาทำสัญญาจองที่เฟส 6B
อืม
แล้วผมมาเจอน้องวุฒิ
อ๋อ
แล้วเลยก็เลยถามว่าน้องวุฒิไปเฟสไหนเขาก็บอกว่าเฟส7
ครับ นี่ซื้อมา เฟส 7A นี่ซื้อมากี่เดือนได้
อ๋อตั้งแต่ปีใหม่ครับผมหลังปีใหม่
ประมาณ ปีใหม่เลยอ๋อ
นิดหนึ่งไม่กี่วันหลังปีใหม่ไม่กี่วัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นโครงการยังไม่ได้
โอ้
มีแปลนยังไม่มี อะไรเลยครับผมมีแต่เพียงว่ามีที่แปลงนี้จะจัดสรรครับผม
แค่มีที่ แล้ว พี่ก็มาดู
ก็มาเลยครับ
มาดูแล้วก็
ครับ
จองตรงนี้เลย
คือถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาจองที่นี่เลยเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมตะเวนในเส้นอู่ทองเนี่ย
ครับ
หลายเจ้ามาก
ครับ
หลายเจ้าหลายมากดูมากแล้วก็เจอกับเพจของบ้านสวนด้วยก็แอบไปดูที่เฟสอื่นๆที่บ้านสวนทำ
อืม ครับ
ก็ดูแล้วโครงการบ้านสวนเนี่ย เขา ทำงานโดยมีความรับผิดชอบดี
ครับ
ซึ่งเราก็มาเสาะหา
ครับ
ข้อมูลในเพจอีกที
ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็นัดคุณก้อย
อ
ไปืขอดูที่ไปดูที่แถววัด
ม
หนองไก่เหลืองแถวด้านนู้นเฟส 6 เฟสอะไรตรงนั้นครับ
ครับเฟส 6 ใช่ไหมครับ
ก็เลยสนใจก็สวยๆทุกแปลงนะครับแต่สวยๆทุกแปลงแต่พอมาที่นี่แล้วเนี่ย
แล้ว
มันมีอะไรดลใจหลายๆอย่างครับ
กับบรรยากาศวิวเขาแล้วก็มีวัดด้วย ตรงนี้
ผมว่าถ้าเกิดคนที่สนใจที่ต่างจังหวัดแล้วก็อยากได้บรรยากาศ ตอบโจทย์ตัวเองเนี่ย
ครับ
ผมว่าถ้ามามองเฟส7ผมว่า มีอะไรหลายๆอย่างที่มันน่าที่จะเข้ากับโจทย์ที่เราตั้งเอาไว้
อื
นะครับ
มกับ วิวทิวทัศน์ บรรยากาศต้นไม้ภูเขา นะครับก็ถ้ามองภาพรวมๆก็โอ้โหบรรยากาศมันเขาใหญ่เลย
จริงครับ อันนี้ถ้าถามจริงๆว่ามันบรรยากาศเหมือนกับปากช่อง
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็มองภาพ การเดินทาง
ครับ
ภูมิอากาศดีกว่าถ้าเราพูดถึงภูมิอากาศแล้วก็บรรยากาศต่างๆ
ภูมิอากาศ ครับ
ได้เลย
ครับ
ได้เลย หาที่ลักษณะแบบนี้เนี่ย ยากนะ ยากครับ
พี่ปานกับพี่เจี๊ยบมาซื้อที่นี่ ช่วงหลังปีใหม่
ครับผมหลังปีใหม่
หลังปีใหม่แต่ช่วงนั้นก็พี่ปานก็โพสต์นู่นโพสต์นี่ในการที่มาซื้อที่ที่นี่ใช่ไหมให้กับ บางทีแฟนชาวบ้านสวนวิวเขาแฟนเพจชาวบ้านสวนวิวเขาก็นึกว่าพี่ปานเป็นนายหน้าไหมเป็นคนขายที่ไหมจริงๆเป็นคนเป็นนายหน้าหรือว่าเป็นคนขายที่มาก่อนหรือยังไงครับ
จริงๆเลยนะถ้าถามผมว่าผมเป็นนายหน้าขายที่หรือว่าเป็น อะไรเกี่ยวข้องกับ บ้านสวนวิวเขานี้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ผมบอกตรงๆเลยว่า ผมไม่ใช่
อื
แต่ถามว่าทำไมผมถึงได้เข้ามาโพสต์ให้กับ
ม ชอบโพสต์ โพสต์ อ่า
ที่นี่
ครับ
จุดมุ่งหมายผมมีเป้าหมายผมมีที่ว่าผมอยากจะแชร์ความชอบแชร์สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันมีประโยชน์หรือว่าสิ่งที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ที่
อืม
ผมก็เลยพยายามที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาใส่ไปให้เพื่อใครเนี่ยตัดสินใจอยู่หรือกำลังคิด หรือจะอะไรเนี่ยจะได้มองว่าเอ๊ะสิ่งที่ผมมองเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเขาเห็นเหมือนผมไหม
ก็เราเอาความรู้สึกส่วนตัวของเราเราอยาก
ไปตรวจไปใช่ใช่
ให้ผู้อื่นได้รู้ด้วย
ใช่
หน้าที่ตรงนี้ของบ้านสวนวิวเขาและที่ดินที่เรามาที่นี่
ครับ ใช่ ครับ
บรรยากาศอย่างนี้เราพอมีความชอบอย่างนี้
ใช่
เราอยากให้ผู้อื่นได้รับรู้ได้เห็นโอ้โห
ได้เห็นใช่
ไม่ใช่ คนขายไม่ใช่นายหน้าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านสวนวิวเขาแต่อยากให้
เป็น
ชาวบ้านสวนทุกท่านที่ติดตามทางเพจหรือว่าอะไรต่างๆได้รู้
ใช่ ได้รู้ ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็พอผมโพสต์ออกไปเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็มาหลังไมค์ผม
ครับ อืม
มาถามผมอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกตรงๆผมไม่รำคาญเลยนะ
ครับ
ผมดีใจว่าผมจะได้ แผ่ให้ข้อมูลต่างๆที่ผมมีเนี่ยให้ไป บางคนก็ถามว่าเป็นยังไงเส้นทางยังไงทำไมยังไงผมก็ให้เขาไปเป็นข้อคิดื
อ มเรา
นะครับ
เป็นไกด์ให้เขา
ให้ใช่ใช่ครับใช่
เขาอยากรู้นู่นนี่ ในความรู้สึกของผู้ที่อยากจะซื้อที่ที่นี่
ใช่
อย่างน้อยพี่ก็เป็นคนที่มาซื้อที่ที่นี่ก่อนแล้ว เขาก็ติดต่อถามมาว่าเป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างยังไงบ้างพี่ก็บอกความจริงทั่วไป
ครับ
ในความรู้สึกที่ได้มาเจอ
คือถ้าลักษณะเรามองกันคนละมุมนะฮะ
ครับ
ทางบ้านสวนวิวเขาทำธุรการขายทำจัดสรรที่ดินอะไรอย่างนี้ออกไปก็ต้องมองในสิ่งที่ตัวเอง
ครับ และ
ทำ
ใช่
เพื่อที่จะโปรโมทธุรกิจของตัวเอง
ใช่ครับ
รู้อะไรแต่ผมในฐานะที่เป็นสมาชิก
ครับเป็นสมาชิก
ผมก็อยากจะเอาข้อมูลที่ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงนะ
ใช่
มันดีนะ
ครับ
มันมีมุมมองมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ
เพราะว่าเราเอามาคิดถึงว่าคนที่เขาจะมาซื้อที่อย่างนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็น สังคมยุคใหม่ใช่แล้ว
ครับ
จะต้องมีบ้านหลังที่สอง
ครับ
ทำยังไงที่ จะมีบ้านที่มันไม่ไกลกว่ากรุงเทพที่เราจะมา
ครับ
ผมเรียนให้คุณบอยทราบเลยว่าในชีวิตผมเนี่ย ผมสนใจที่ต่างจังหวัดมาตลอด
ครับ
ผมทำอะไรหลายอย่างที่ไปอยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่าผมเป็นคน ต่างจังหวัดเป็นคนเกาะเป็นคนภูเก็ต มาอยู่กรุงเทพผมคิดว่า บ้านเรามันมีความสุขแต่ผมกลับไปบ้านเราไม่ได้แล้วมันไม่มีทีนี้การมีบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ใกล้กรุงเทพดูแลได้เนี่ย
ครับ อย่างพี่ ครับ
เราจะทำยังไงเราจะหาที่ไหนผมไม่เคยมองเส้นแถวนี้เลย
ครับ พี่มีที่อื่นไหมที่ว่า เคยไปดูที่อื่นหรือว่ามีที่อยู่ที่ต่างจังหวัดแถวอื่นไหมครับ
ผมเคยมีที่เชียงใหม่
ผมอยู่เชียงใหม่เลยนะครับ
ผมมีที่เชียงใหม่อยู่20 ปี ผมต้องสูญเสีย เวลาไปโดยที่ผมไม่สามารถที่จะไปพัฒนาไปมาไปได้บ่อยๆใช่
ผม ก็การเดินทางนะพี่เจี๊ยบนะ <laughs>
ครับ แล้วผลสุดท้ายผมก็ต้องขายมันไป
อืม
จนพอมาเกษียณอายุแล้วผมคิดว่าเอ๊ะวันนี้กับโรคโควิด2 ปีหรือว่าตั้งแต่ปี54น้ำท่วม บ้านหลังที่สองมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมี
ครับ
แล้วเราจะทำไงที่เราจะมีแล้วเราจะได้ไป บูรณาการมันไปอยู่ไปใช้ชีวิตกับมันได้ ผมหาตั้งแต่นครนายก
ครับ
ลพบุรี
ครับ
วังน้ำเขียว หลายๆที่ในรอบรัศมีรอบๆกรุงเทพเนี่ยรัศมี150 กิโลเนี่ยที่ผม
ที่เดินทาง เดินทางใช้เวลาน้อยถึงได้
ปากช่องหรืออะไรครับ ผมไม่เคยคิดเลย
อืม
ที่สุพรรณเนี่ยเป็นที่ที่สุพรรณกาญจนบุรีเส้นละแวกเนี่ย ผมได้ยินมานานแล้วแต่ผมไม่เคยคิด
ครับ
แต่ว่าหลังปีใหม่ผมชวนภรรยาบอกขับรถเล่นมาดูตรงนี้สิ เห็นเพจเขาลงอยากจะดูที่นี้มันผมก็เลยมาเห็นว่าโอ้
<laughs> ครับ
ที่มีภูเขาแบบนี้มีเหรอ
<laughs>
ที่มีเนินแบบนี้มีเหรอ
ติดกับสุพรรณนะ
มันเราพูดกันตรงๆคำว่าเมืองกาญคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไกลเหรอเมืองกาญเฮ้ยแต่การเนี่ยมันเป็นการที่ติดกับ
ใช่ สุพรรณ
สุพรรณอู่ทองเนี่ย14 กิโล อะไรล่ะสะดวกมากอ่ะ
<laughs> ครับ
คุณมาได้ตรงนี้บรรยากาศมีเขามีเนินมีความชุ่มชื้นมีอะไรแล้วเส้นทางในการเดินทางของคุณเนี่ย
ใช่
คุณลองมามองสิ
ครับ ครับ
มามองตรงนี้ผมคิดว่าคนที่กำลังคิดตรงนี้ กับ130 140 กิโล150 กิโลเนี่ย มันไม่ใช่เส้นทางที่ไกลเลย
มันสะดวก
ที่สำคัญที่สุดเลยนะคุณบอยนะผมพูดเลยว่า
ครับ
คุณออกจากกรุงเทพในวันนักขัตฤกษ์วันหยุดยาว
ครับ ครับ
ไม่มีเส้นไหนดีเท่ากับมาเส้นนี้
โอ้สุพรรณนี่ครับ
ครับคุณริมมาปั๊บเลี้ยวเข้าวัดไผ่ลงงัวปั๊บวิ่งมาสบายๆ60-70ชมวิววิ่งมาสบายๆเดี๋ยวแป๊บเดียวถึงแล้ว
<laughs> ครับ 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 นี่
อันนี้
มาดูที่มาดูที่แปลงนี้พาพี่เจี๊ยบมาด้วย
มาด้วยครับผมมาด้วย
อ่าแล้วพี่เจี๊ยบมาเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงมาเห็นพื้นที่ กับบรรยากาศ
ก็รู้สึกชอบนะคะ ดูรู้สึกมันแบบ สบายตามองอะไรเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็คือพยายามที่มาเนี่ยคือเรามาหลายหลายหลายช่วงเราจะมาดูว่าเอออากาศช่วงเช้ามันเป็นยังไงกลางวันมันแดดมันร้อนมากไหมแล้วช่วงเย็นมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนี่คือมาหลายช่วง
โอ้ยมาบ่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ
คือ
ผม
<laughs>
มาที่ตรงนี้เนี่ย8 วันติดมาเช้ากลับเย็นมาเช้ากลับเย็นมาแล้วไปดูที่อื่นมาแล้วก็กลับมาที่นี่มาแล้วก็ไปดูที่อื่นแล้วมาเปรียบเทียบ
เย็นมาเช้ากับเย็น อืมโอ้โหเล่นกันนะต้องเอาความเปรียบเทียบ อย่างนั้นเลย
แล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าผมแฟนผมเนี่ย
<laughs> ครับ
เขาไม่เอาตั้งแต่ ที่เชียงใหม่แล้ว
ครับ
เขาไม่เอาที่ต่างจังหวัดอีกเลยเขาบอกว่ามันซื้อมาแล้วมันไม่ได้นั่นนี่แต่พอมาถึงที่นี่
อ๋อ ครับ
เขาไม่ปฏิเสธหรือมีข้อโต้แย้งกับผมเลยแม้แต่นิดเดียว
อืมก็คือในการที่เราเคยไปซื้อที่เชียงใหม่แล้วมันไกลแล้วก็ในการค่าใช้จ่ายมันเยอะพี่เจี๊ยบอาจจะโอ้ยเหนื่อยผมไม่เอาแล้วไม่เอาแต่มาเห็นที่นี่
ใช่
คนละเรื่องกันเลยใช่ไหม
มีหลายท่านนะครับที่มาเป็นสมาชิกบ้านสวนวิวเขาในเฟส 7เนี่ย
<laughs> ครับ
มาแต่เช้ามาถึงนี่เช้ามาดูที่ตัวเองชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็กลับไปกรุงเทพ
ครับกรุงเทพ
ผมคิดว่าเขาก็ยังมีความสุขเลย
ใช่แค่มาชั่วโมงเดียว
แล้วหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจอยากได้ที่แบบเนี้ย
เออ
กับเฟส 7ตรงเนี้ยที่เขาขยายไปตั้งเนี้ยตั้งมีตั้ง 7A 7B 7C 7D เนี่ย
ครับ ของพี่
มันหมดแล้วมันหมดเลยนะ
ของพี่ปานี่ 7A
7A นะ
หมดแล้ว 7 77 7B หมดแล้วเจ๋ง
ครับ 7B ก็หมดแล้ว 7C กำลังจะหมด
มันจะหมด
กำลังจะหมด
7D ก็แล้วผมถามว่าถ้ามันหมดไปแล้วคุณจะไปเอาที่ตรงไหน
โอ้มันบรรยากาศแบบ ที่บางที่ดินบางพื้นที่มันหายากในการที่จะมันองค์ประกอบมันครบ ในการเรามาอยู่อาศัยมาพักผ่อนมันหายาก
ครับ ครับ
มีถึงมีมันก็แพง เออมันต้องแพงแต่ที่นี่พี่มองว่าราคาแพงหรือไม่ที่มองเนี่ย
คือราคาเนี่ยนะผมไม่ได้เข้าข้างกับนั่นนะผมว่าราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่มันจับต้องได้
ครับครับ ครับ
แต่ผมถามผมว่าแพงไหมเนี่ยผมอยากให้ลองกลับไปมองมุมหนึ่งเนี่ย เขาพัฒนาที่เนี่ยการที่เขาพัฒนาที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มี แปลนที่มองเห็นได้ชัด
ครับ
เริ่มมีถนน
ครับ
มีน้ำแบบบาดาลให้เราขุดน้ำดูแลเรามีไฟให้เรา
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้ผมถามว่าโครงการไหนก็จะ ดูแลเราได้ขนาดนั้นไหมกับที่ราคาขนาดนี้
นะ ราคาที่ขนาดนี้ต่างจังหวัดโครงการต่างจังหวัดและที่ราคาขนาดนี้กับการดูแล
ครับ
สาธารณูปโภคที่ดูว่าบ้านสวนวิวเขาบริการได้
ครับ ครับผมได้ดีมาก
อ่า ครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างแต่ผมก็เอาความจริงมาเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยบ้านสวนวิวเขาเนี่ย ทอดทิ้งพวกเราไป
ครับ
คนที่เดือดร้อนก็จะเป็นผมเพราะผมเชียร์เหลือเกินนะ
ครับพี่ การันตีอย่างเดียว <laughs> การันตีแต่
การันตีเหลือเกินนะครับ แต่ผมถามว่าไอการพัฒนาที่ตรงเนี้ยกับราคาขนาดนี้เนี่ย ผมว่ามองว่า ไม่ได้เข้าข้างผมว่าถูกนะ
ถ้าเหมือน
ผมถูก
ถ้าเหมือนมีแฟนเพจหรือว่าผู้ที่สนใจในการที่จะอยากจะหาได้ข้อมูลของบ้านสวนวิวเขาผ่านทางพี่ปานนี้พี่ปานก็ยินดีในการ
ผมว่าถูก ยินดีครับเชิญได้เลยครับทุกอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนครับผม
ให้ข้อมูล อืม
แต่ผมอยากจะหลายๆคนมาเคยถามผมเนี่ยว่าเป็นไงสวยไหมผมบอกว่าผมพูดให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่เหมือนกับมาสัมผัส
ต้องมาดูเอง
ผมพาเพื่อนผมไม่ได้พาเพื่อนดีกว่านะผมพูดตรงๆผมไปเล่าให้เพื่อนผมฟังว่าผมไม่ได้เจอที่แบบนี้
<laughs> ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็สนใจแล้วก็ผมก็เลยพาเขามาดูที่ก็
อืม
มาตรงนี้เนี่ย ทั้ง3รายที่ผมพานี่เป็นเพื่อนรักที่เรียนหนังสือด้วยกันเคยบวชเรียนมาด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
คบกันมาก็40กว่าปีแล้วเขาแปลกใจว่าทำไมผมถึงมาซื้อที่ที่นี่
ครับ ครับ
เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงมาซื้อแต่เขาเชื่ออย่างว่าคนอย่างผมถ้าจะตัดสินใจอะไรแล้วข้อมูลจะต้อง
ใช่ใช่ครับ
แม่น เขาก็เลยขอมาดู ปรากฏว่าทั้ง3เจ้านี่ไม่เคยมีใครตัดสินใจข้ามวันเลยอ่ะ
ไม่เห็นปุ๊บ มัน
จากไม่ได้คิดที่มาซื้อนะ
อืม
จากที่ไม่ได้คิดมาซื้อนะมาขอดูที่ดิน
มา มาดู เฉย
พอเห็นถามเลยว่ามีว่างไหม
ๆเอา
แล้วก็ซื้อทันทีแปลงนี้ติดกันแปลงนู้น
อ๋อนี่คือเขามาเห็นปุ๊บ
ทั้งหมด
ไม่ต้องข้ามพรุ่งนี้เลยตัดสินใจนะ
วันตัดสินใจวันนี้แหละครับวันนั้นทั้งนั้นจบกันในวันเดียวเลย
ตัดสินใจมาวันนั้นเลย โอ้โห นะครับ
เมื่อยกตัวอย่างอีกเมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อมันลืมมันซื้อเนี่ยคุณพี่ท่านหนึ่งมาเนี่ยมาหาผมเลยมาคุยกับผมแล้วก็บอกว่าไปจองเฟส8อะไรแต่พอมาเห็นตรงนี้อะไรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็บอกเฟส8เขาก็สวยทุกอย่างมันสวยทุกหมด
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราอยากได้ที่ตรงไหนเราไปยืนที่ที่ตรงนั้น
ครับ
แล้วเดินให้รอบที่ที่เราอยากได้แล้วคุณจะสัมผัสได้เองว่า คุณต้องการมันไหม
ใช่
แล้วปรากฏว่าเขาไปสัมผัสว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็ถูกใจเองโดยที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่าดีตรงนั้นดีตรงนี้
อืม
แต่การที่เราจะบอกว่าดียังไงเนี่ยผมบอกแนะนำได้เลยคุณไปยืนอยู่ตรงที่ที่คุณต้องการซื้อไปดูด้วยสายตา
ครับ ครับ
แล้วคุณจะสัมผัสได้เองว่าที่ตรงนั้นน่ะ คุณชอบหรือไม่
มีความรู้สึกยังไงบ้างอบอุ่นไหมหรือว่าร้อนหรือว่าเย็นหรือว่าอบอุ่น
มันใช่ ใช่ครับ
หรือว่า สบายใจ มัน
ใช่ครับแต่ละคนเนี่ย
เราต้องสัมผัสเอง
มันจะมีเซนส์ในความรู้สึกของที่ดินแปลงนั้น
ใช่ว่าถูกโฉลกกับเขาไหม
ใช่ไหมครับ ถูกโฉลกไหมอะไรครับ
ครับ
มีเวลาก็ น่าจะ เสียสละเวลามาดูนะ
ของพี่ปานนี่ตรงนี้ กี่ไร่ครับเนี่ยซื้ออยู่
ของผมตรงนี้ผมไล่ครึ่งเองครับ
อืม
คือตอนที่ผมเอาไว้ไล่ครึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าผมหลุด จาก 6B ที่ 6B ที่ผมจะเอาไล่ครึ่ง
6B ครับ
พอผมมาเจอที่ตรงนี้ผมก็เลยโยกจากไร่ครึ่งตรงนั้นโดยที่ผมไม่รู้หรอกว่าไร่ครึ่งของผมเนี่ยมันจะกว้างมันจะยาวมันจะยังไงผมชี้ว่าตรงเนี้ยผมเอาตรงนี้แล้วกัน
อืม อ๋ออันนี้คือเป็น มาแรกๆไม่มีอะไรเลยก็ย้ายมาจาก
ที่ยังไม่มีอะไรเลยครับ
6B
ครับตอนแรกจะทำสัญญาที่ 6B ครับแล้วก็พอดีมาที่นี่แล้วคุณสุวิทย์แกก็บอกว่า
อ๋อ
ต้อนรับผมบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผม ทำแปลนก่อนแล้วกัน ผมบอกไม่เป็นไรจะขาดหรือยังไงผมชี้ตรงนี้แล้วกันผมก็ต้องเอาตรงเนี้ย
อืม เอาตรงนี้แหละตรงนี้ก่อนคอยวัดเอา
ครับผมอยากได้ตรงนี้ผมมาเดินดูแล้ววัดก็เลยรอไป
<laughs> เออ ครับ
เรื่อยผมไม่ได้สนใจแล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็มาตลอด
วันนี้ ทาง บริษัทบ้านสวนวิวเขานี่คือพี่จองอาจจะจองเหมือนโยกที่ให้ลูกค้าต้องการตรงไหนให้บอกอ่า
ผมคิดว่าการบริการตรงนี้นะผมว่าเป็นพี่น้องกัน
ครับ
คือพี่ไม่ชอบตรงนี้พี่จะเปลี่ยนไปตรงนี้
เปลี่ยนตรงนี้ไหมเออ
เขาก็โอเคเปลี่ยนสัญญาได้ไม่จุกจิกไม่ตุกติกไม่มีปัญหา
เออ
ง่าย
ให้พี่ปานพาไปชม พื้นที่ที่พี่ปานได้เตรียมทำเป็นขุดบ่อทำโคกหนองนาทำแหล่งต่างๆนะครับขออนุญาต
ครับผม ครับ ดีได้ครับยินดี
เอ่อ
ครับไปลองดูกันครับ
ที่แปลงนี้ในการที่จะเนรมิตในการสร้างความฝันของพี่ปาน ในพื้นที่1ไร่กับ2งานใช่ไหมครับตรงนี้
ครับผม
1ไร่2งาน พี่ปานมีความคิดแนวคิดยังไงในการ สร้างพื้นที่1ไร่2งาน2งานเนี่ยเป็น ภาพเป็นที่ที่พี่ปานมีจินตนาการ
คือถ้ามองกันว่าที่ไร่ ครึ่งเนี่ย
ครับ
มันใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่
ครับ
เล็กไหมผมก็ว่าไม่เล็กแต่สำหรับชีวิตครอบครัวสองคนลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เราจะพอทำได้แล้วเราจะใช้ ชีวิตของเราในการที่จะทำ พื้น เนรมิตพื้นดินผืนเนี้ย
ครับ
ให้แก่เราเนี่ยเราก็ ต้องเอาดูว่ากำลังเราไหวไหมเพราะเราถ้าเราเอาเงินมา ใช้ เอาเงินมาทุ่มเทเพื่อซื้อความสะดวกสบาย
ทุ่ม ครับ
มันก็ไม่ได้กำลังไม่ได้ความสุขไม่ได้อะไรแต่นี่เราทำของเราเองไป
ใช่
ก็เริ่มคิดตั้งแต่ทีแรกว่าเราจะปลูกบ้านยังไงจะปลูกยังไงที่จะให้เรามาใช้ ความสุขอยู่กับพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เริ่มวางแผน
ครับ
นะครับเริ่มวางแผนจากเริ่มแรกเลยเนี่ยผมก็ต้องชี้ดูว่าตรงเนี้ยบ่อเนี่ย ผมตัดสินใจการขุดบ่อมาพิจารณาการตัดสินใจที่จะปลูก ทำบ่อเนี่ย
ทำบ่อย
นับตั้งแต่วันแรก ที่ผมซื้อที่ดินแปลงนี้ที่จองที่ดินยังไม่ถึงกับจังนั้นจองไว้เนี่ยผมมาดูที่ดินเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าทางด้านปลายที่ผมเนี่ยจากพื้นที่ที่ลาดลงมาเนี่ยน้ำเนี่ยจะมาขังอยู่ตรงนี้บ่อย
เป็นที่สุดท้ายเลย
เป็นแอ่ง ที่สุดท้ายแล้วก็จะนิ่มจะแฉะจะอยู่ตรงเนี้ยน้ำมันจะกองอยู่ตรงเนี้ย6 เดือนที่ผมมาดูตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมต้องตัดสินใจ ขุดบ่อก่อน
อืมเพื่อ
เพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งแอ่ง น่าจะมีน้ำ
อืม
ผมก็เลยขุด
อืม
การตกลงกัน12 คูณ 15เนี่ย
เดี๋ยวผมดูหน่อยครับนี่12เมตร
12 เมตร 12 เมตรคูณ 15 เมตร
คูณ 15 เมตร อืม
พอออกมาแล้วเนี่ยพื้นที่มันกลับกลายเป็นมันใหญ่นะเพราะว่ามันจะต้องกินพื้นที่ไปฉะนั้น
ใหญ่นะ ครับ
ถ้าท่านใดอยากจะมาขุดมาอะไรมาพิจารณาตรงนี้เนี่ยมาดูก่อน
มา ดูของพี่ได้ให้แนวคิดได้
ครับผมยินดีให้มาดูว่ามาดูเป็นแนวคิดเป็นไอเดียไป
ครับตอนแรกก็พี่ปานก็บอกนี่12ใช่ไหม
ครับ
คูณ15
ครับผม
แต่พอขุดปุ๊บมันต้องมีที่ตั้งดิน
มันต้องมีขั้นมีอะไร
มีคันดินมันเลยพื้นที่มันกินไปเพิ่ม
กินไปเพิ่ม
อืม
อันนี้
ครับ
นะครับเคยทำงานอยู่ที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย
โอ้ครับ
ครับ เรา ติดตามโครงการของพ่อหลวงมาตลอด
อื
ที่พระองค์ท่านมีแนวดำริ
ม
ที่จะช่วยเหลือ ชนบททั้งหลายก็เกี่ยวกับเรื่องการเก็บน้ำน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย
ครับ อันดับแรกๆนี่คือทุ่งน้ำ
น้ำแน่นอนไม่ว่าจะต้นไม้ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์
เออ ใช่
สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องการอาศัยน้ำ
ใช่
บ้านสวนอย่างเงี้ยลองพิจารณาเอาไปคิดเอาไปหาข้อมูลว่าควรทำไงเพราะถ้าเรามีธนาคารน้ำหนึ่งบ่อเนี่ยในพื้นที่รัศมี5 เมตรเนี่ยมันจะทำความชุ่มชื่นให้กับต้นไม้เราได้
มันกระจายความชื้นแผ่ไปได้ขออนุญาตเดี๋ยวพี่ปานพาไปดูธนาคารน้ำในแนวคิดของพี่ปานหน่อยนะครับ
แล้วมันจะได้ ใช่ครับได้ครับ ครับที่ได้คิดเนี่ยนะครับเราก็เริ่มขุดอย่างเงี้ยผมก็ให้แบ็คโฮเขามาขุด
ครับ
นะครับ
แม่โกก็ตักดินขึ้นมาหนึ่ง
ขุดลงไปครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยววันอังคารเนี่ยแบ็คโฮเขาก็จะมาเจาะสะดือบ่อให้ผม
อ๋อเจาะลงไปอีก
อีกนิดหนึ่งคือเขาจะมีเสาเข็มมาแล้วก็จะเจาะให้ผมพอตอนหลังจากนั้นผมก็จะต้องทำเอาหินกันไม่ให้
นิดนึง อ๋อ ดิน
เศษดินมันลงไป
ลงไป
นะครับก็จะเป็นตะกร้า ตะกร้าขนมจีนใหญ่ๆที่เขานั่นนะครับเขาเรียกตะกร้า5
อ๋อครับ
โลอะไรเงี้ยนะครับมาวางไว้แล้วก็ต่อท่อขึ้นมา
ครับครับ เจาะเป็นบ่อเป็นกลมๆลึกไอ้ลึกลงไปแล้วก็มีตะแกรงปิด
กลับเป็นกลมๆลึกลงไปนิด ตะแกรงปิดไว้
กั้นแล้วก็
กันไม่ให้ดินลง
ไม่ดินลง
ครับแล้วก็หินมากั้นตรงนั้นกับ
เอาหินมากั้นแล้วก็เอาหินเนี่ย
กับ
ที่
แล้วหลังจากนั้นก็เอาท่อ
อ๋อ
ท่อสองนิ้วขึ้นมา
สองนิ้วขึ้นมา
ครับ ถามว่าทำไมต้องมีท่อ
ครับ
เพราะว่าเมื่อพอเราหินลงไปเราเอาขวดน้ำที่ใส่น้ำลงไปให้ข้างล่างเนี่ยมันมีช่องของน้ำ
ช่องว่างน้ำอยู่ได้
ที่จะไปโดยที่นี่ไม่มีพอหลังจากลงไปเสร็จเรียบร้อยท่อมันก็จะโผล่ขึ้นมาเราก็จะเอาตะแกรงผ้าตะแกรงมาปิด
อ๋อ
แล้วก็ถึงจะเอาหินกรวดมาปิดเพื่อไม่ให้กันไม่ให้ดินพวกนี้ลงไป
ครับ
น้ำเมื่อลงไปปั๊บอากาศที่อยู่ที่นั่นมันก็จะออกมาตรงที่ท่อ
ใช่
น้ำมันลงไปแทนอากาศ
ใช่ดัน
น้ำก็จะลงไปในดิน
ใช่
ครับน้ำก็จะลงคืนกลับไปสู่ดิน
อืมที่ท่อนี้ไม่ต้องเจาะรูอะไร
ไม่ต้องต่ออะไรครับเพียงแต่เป็นท่อ
เป็นท่อ
ให้อากาศ
ให้อากาศดันขึ้นมา
ข้างล่างเนี่ยได้ดันขึ้นมา
แล้วก็น้ำก็น้ำที่ไหลลงมาจากที่สูงก็มาเก็บ
ครับมันก็จะลงไปในนี้มันก็จะลงไปในนี้
ไม่เก็บไปเก็บมันก็กระจายไป
กลับไปใต้ดินไปออก
ใต้ดินต้นไม้ที่ก็ชื้นดินก็มีความชื้น
ครับ ครับ ก็จะไป
นี่พี่ทำอยู่แบบนี้กี่ที่กันเนี่ยในพื้นที่
ทั้งหมดตอนนี้ผมว่าหกที่หกหลุมนะครับวางไว้หกหลุม
อ๋อหกหลุมนะครับ นี่ก็ที่หิน
นี่ก็ตรงนี้ครับ
ที่เห็นหินกองอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมที่จะหินกองอยู่ตรงด้านนู้นก็มี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะวางบ้าง
อา โอ้นี่เป็นแนวความคิดพี่ได้มาจากไหนพี่
ก็จาก แนวทางพระราชดำริของรัชกาลที่9 นะครับที่ท่านสำคัญที่สุดเลยแล้วจะทำให้ผลผลิตได้ดีมาก
อ๋อเนี่ยอ๋อ ครับ ใช่
รัศมีมันจะ5 เมตร5 เมตรตรงเนี้
อินทผลัม
ยนะครับหนึ่งหลุมเนี่ยรัศมีเนี่ย5 เมตรเนี่ย
อืม
จะทำความชุ่มชื้นให้กับรัศมีเนี่ย 5 เมตรเลย
อืม นี่เอาดินจากบ่อ
จากบ่อครับเอาดินมาทำตรงนี้ครับมาถมที่ตรงนี้
มา มาดบที่ตรงนี้ พี่ทำอะไร
นั่นนะสิครับมีหลายท่านมาถามผมเหมือนกันนะครับว่าที่ตรงเนี้ยผมจะทำอะไร ที่จะปลูกบ้าน เราก็คิดว่าเอ้ยถ้าบ้านชั้นเดียวข้างล่างมันเสียพื้นที่
เสีย พื้นที่
นะครับแล้วมันจะทำไงผมก็เลยตัดสินใจทำบ้าน2 ชั้น
อืม
นี่นะครับวันนี้ผมก็ตอกเข็มไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวรอไฟมาแล้วก็ คงจะได้ดำเนินการนี่ก็จะทำบ้านลักษณะก็6 คูณ 6 คูณ 7เอ้ย7 คูณ 8โทษทีครับ7 คูณ 8ตอกเข็ม
นี่คือ
นี่ก็ลอง
ความสูงก็ประมาณสัก2 เมตร
2 เมตร 50 ครับ
2 เมตร50 โอ้สวยเลยอะ
2 เมตร 50 ก็เสียที่ตรงนี้แล้วก็เนินเนี่ยถ้ามองบอยมองเห็นไหมครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมันจะบังด้านล่าง
ใช่
ทำให้มองจากทางนู้นมันจะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ก็ลูกก็ได้ไปบ้านชั้นเดียวแต่พ่อแม่ก็ได้บ้าน2
ชั้นเดียวครับ ครับ <laughs>
ชั้นตรงนี้มันก็เลยมองเป็นอย่างนี้
วินวินทั้งสองฝ่าย
ครับ พอเราลงจากบ้านข้างบนลงมาปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นเนิน
<laughs> เออ
ที่เดี๋ยวเราปรับให้เป็นเนินออกไป
เริ่ม
ข้างคุณนิก
ครับ
ข้างคุณนิกก็อีกแปลงหนึ่งก็กำลังเริ่มทำส่วนทางด้าน
อีกแปลงหนึ่ง
7B นู่นยิ่งเร็วกว่าใครเพื่อน
ครับ
มาขุดมาอะไรแล้วครับจะเริ่มแล้วโตปลูกคุณเบียร์
ทำมาแล้วนะครับ
7B นู่นก็ปลูกต้นไม้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
คุณเปิดคุณแขกนู่นก็ศาลามาตั้งแล้ว
ครับ
เพื่อนบ้านนิสัยดีๆทั้งนั้นเลยครับ
นี่ไม่ต้องกลัวว่า มาอยู่ตรงนี้แล้วกลัวเหงาใช่ไหม
โอ้มันไม่เหงา
นี่เริ่มมาแล้ว
เริ่ม
เริ่มกันมาแล้วนะครับสร้างความมั่นใจให้กับ
ต้องห่วงนะครับ
สมาชิก
ครับ
ทุกเฟสทุกแปลง
ครับ
บ้านสวนวิวเขาจะดูแลเรื่องไฟเรื่องน้ำ เรื่องเนี่ยเหมือนที่ของเฟส 7A ใช่ไหมครับเรื่องน้ำก็จัดการเรื่องแท้ง
ครับ
มีแท้งน้ำ นี่เป็นโครงการเป็น ของ ศูนย์กลางของ 7A ในการสร้างแทงน้ำบริการให้กับสมาชิกในการมีน้ำใช้รดต้นไม้นะครับเดี๋ยวอีกประมาณเดือนกว่าๆไฟก็จะเข้าต่อเนื่องจนเรียบร้อยตอนนี้ถนนหนทางก็ทำในการแบ่งเป็นโซนเป็นโซนอย่างชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวก็ไงก็ถึงเวลาเสร็จโครงการก็จะต้องปรับเคลียร์ให้อีกใช่ไหมครับ
ปรับ ใช่ใช่ครับสิ่งใดที่ว่าชาวสมาชิก เดือดร้อนหรือว่าให้อยากให้ทางบ้านสวนวิวเขาในการดูแลสิ่งไหนก็บอกกล่าวกันได้
ครับ
นะครับโทรกลิ้งเดียวหรือว่าเข้าไปในแอดมินของเพจบ้านสวนวิวเขาก็
เรื่องหนึ่งผมก็สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ว่าสบายใจนะครับสมาชิกที่มาอยู่ที่นี่ผมได้คุยกับทาง โครงการทาง ทุกหลายๆท่านแล้วท่านก็ไม่มีใครที่คิดปฏิเสธอะไรเขาก็จะทำ สายล่อฟ้าให้
ครับ
ตรงที่ทางน้ำ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็จะทำให้จะอะไรให้
ใช่ต้องมีสายไฟฟ้า
อันนี้พอผมแจ้งไปที่โครงการโครงการก็กระตือรือร้นรับปากรับคำ
ใช่ใช่
มาอันนี้ก็ผมก็เลยจะฝากไปว่าสมาชิกไม่ต้องห่วงนะครับมีอะไรเราก็จะได้ช่วยดูกันครับเรา
ใช่ อะไรเหมือนกันสมาชิกต้อง ไอตรงไหนที่ต้องการเพิ่มเติมหรือว่าต้องการให้แก้ไขก็บอกกล่าวกันได้
ดีครับดีครับ
บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ไปกินนั่งกินกาแฟกันแล้วตอนเช้า
ครับผม
นะครับ พี่ปานก็พาชมพื้นที่กับ พี่เจี๊ยบนะครับก็ดูต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมบอยจตุรงค์ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับสมาชิกชาวบ้านสวนทาง
ครับ
วิดีโอนี้นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ มันเหลือน้อยแล้วครับตัดสินใจเลยครับ
หมดจะหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับแปลงนี้ผมว่ามาดูแล้วก็
<laughs>
จะชอบนะผมว่าจะชอบนะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้ไม่หลุดมือไป
ขออนุญาตครับ พี่ปานนี่มีชื่อเฟซไหมครับหรือว่า เฟซชื่ออะไรเฟซบุ๊กครับ
ก็เฟซบุ๊กผมก็ลุงปานคนถลางนี่แหละครับ
ลุงปานคนถลาง
ครับ
นะครับ สมาชิกชาวบ้านสวนท่านใดนะครับต้องอยากได้แนวคิดความรู้หรือว่าให้ลุงปานแนะนำสิ่งใดก็เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวของลุงปานได้เลยนะครับ Facebook ชื่อลุงปานคนถลางนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ปานกับพี่เจี๊ยบและ มากๆนะครับขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสบริษัทบ้านสวนวิวเขานะครับมาเยี่ยมมาสัมภาษณ์มาให้ข้อมูล กับทุกๆท่านในวันนี้นะครับ
ก็ยินดีครับยินดี
ผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่ปานกับพี่เจี๊ยบด้วยนะครับที่อนุญาตให้บ้านสวนวิวเขาได้มาพูดคุยนะครับมาพบปะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ พี่โนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่บริการดูแลกาแฟสด นะครับดริปสดกับพื้นที่เฟส 7A นะครับของบริษัทบ้านสวนวิวเขา นะครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปด้านการบริหารจัดการน้ำ เก็บกักน้ำในการจัดการพื้นที่ได้แนวคิด ขอขอบคุณพี่ปานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เฟส 7A เฟส 7B ตอนนี้เฟส 7C นะครับกำลังเปิด ทำการให้จองกันอยู่นะครับเฟส 7A เต็มแล้วหมดแล้วนะครับเฟส 7B หมดแล้วนะครับตอนนี้เฟส 7C เริ่ม เปิดให้จับจองกันนะครับ สมาชิกชาวบ้านสวนวิวเขาท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปได้ทางเพจของบ้านสวนวิวเขานะครับจะมีแอดมินดูแลบริการในการตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะครับรีบนะครับเดี๋ยวหมด ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ 74 นะครับสำหรับวันนี้ผมบอยจตุรงค์นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชม นะครับกับบริษัทบ้านสวนวิวเขา เราดูแลท่านดังคนในครอบครัวก็เจอกันใหม่ คลิปต่อไปโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเทพไม่ต้องมีมากมายสบายหนึ่งไร่เศษเศษมี